สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TRNTV คนอ่านข่าว ก่อนการรับชมคลิป โปรดกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ และสำหรับคลิปนี้ขอเสนอ ทำนายดวงเมืองปี 2565 จากโหราศาสตร์จีน ปี 2565 ครึ่งปีแรกอาจจะเห็นสถาบันการเงินล้มละลาย และครึ่งปีหลังเกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ไม่ค่อยดี แนวโน้มโรคระบาดก็ขึ้นขึ้นลงลง ดวงเมืองปี 2565 โรคระบาดไม่หายไปทีเดียว ดวงแต่งงาน เปิดบริษัท ขึ้นบ้านใหม่ และฤกษ์มงคลอื่นๆ ซินแสแนะนำให้จัดหลังกลางปีหน้า ก้าวผ่านมาเกินครึ่งปี 2564 โควิด -19 ก็ยังคงระบาด และมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิต ผู้คนและเศรษฐกิจ ทุกคนได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม การเผชิญหน้ากับสถานการณ์แบบนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และหลายคนก็อยากจะทราบว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อ ซินแสหมง ผู้สืบทอดตำราปฏิทินจีน 100 ปี จากโหราศาสตร์หนำเอียง ที่ทุกปีจะต้องเขียนคำทำนายเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ที่เชื่อในเรื่องของศาสตร์โหราศาสตร์จีน ได้วางแผนกิจกรรมต่างๆล่วงหน้า ตามอิทธิพลของดวงดาว ได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี 2565 แก่ไทยรัฐออนไลน์เป็นที่แรก ดวงเมืองปี 2565 เมื่อสอบถามว่าศาสตร์ความรู้โหราศาสตร์จีนบ่งบอกได้ไหมว่าปี 2565 นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เนื่องจากปีหน้าสิ่งที่คนไทยทุกคนต้องเผชิญคือการเข้ารับวัคซีนและอาจจะต้องฉีดบูสเตอร์โดสเข็มที่ 3 เพื่อป้องกันโรคระบาดนี้ต่อเนื่อง แม้ว่าประชาชนจะต้องรอดูทิศทางการจัดสรรวัคซีนในปี 2565 แต่คำทำนายก็ออกมาชัดเจนแล้วว่าโรคระบาดจะยังอยู่ สินแสหมงให้คำตอบว่า ปีนี้ภาพรวมจะดีขึ้น แต่ยังคงมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่ เป็นปีที่ยังคงไม่กลับมาสู่ปกติ โรคระบาดจะไม่หายไปทีเดียว แต่สถานการณ์ภาพรวมจะดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง ด้านผลผลิตของเกษตรกรไม่ค่อยดี จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมในหลายๆด้าน ด้านการลงทุนหลักทรัพย์ หรือเกี่ยวกับธนาคารการเงินจะไม่ดีเลย จะมีการล้มละลายเกิดขึ้น แต่ฟ้าหลังฝนก็ยังมีแสงสว่างเสมอ ผู้คนต้องช่วยเหลือค้ำจุนซึ่งกันและกัน ร่วมมือร่วมใจฝ่าฟันอุปสรรค พอเรื่องที่เลวร้ายผ่านไปได้แล้ว ทุกอย่างก็จะกลับมาดีขึ้นโดยเร็ว ดวงการเมืองไทยในปี 2565 แม้ดวงการเมืองและดวงผู้นำประเทศจะบอกไม่ได้โดยตรง แต่จากคำทำนายก็พอจะบอกคร่าวๆได้ว่า รัฐบาลจะต้องเผชิญกับการแก้ไขปัญหาโรคระบาดเป็นหลัก รวมถึงเศรษฐกิจที่จะพบธุรกิจการเงินล้มละลาย ส่วนในภาคของธุรกิจนั้น คนทำธุรกิจจะต้องพึ่งพาตัวเอง แต่มีแนวโน้มว่าความยากลำบากต่างๆนั้นจะค่อยๆดีขึ้น จากหลักโหราศาสตร์ของหนำเอียง พอจะบอกได้ไหมว่าปี 2564 ถึงปี 2565 ธุรกิจประเภทใดที่ไปรอด ผู้ที่เตรียมลงทุนขยายกิจการ หรือกำลังทบทวนงบบัญชีบริษัท หากต้องการคำแนะนำทางโหราศาสตร์ เพื่อประกอบกับการตัดสินใจว่าจะหยุดหรือไปต่อ คำทำนายได้ออกมาว่า ด้านการเกษตรจะไม่ค่อยดี ส่งผลกระทบหลายๆด้าน แต่ภาพรวมจะดีขึ้นภายในช่วงครึ่งปีหลัง ด้านการเงินและการลงทุนต้องระวัง จะมีการปิดกิจการหรือล้มละลาย ในส่วนของฤกษ์มงคล วันธงชัย ในปี 2565 นอกจากเรื่องโควิดแล้ว เชื่อว่าหลายคนที่วางแผนฤกษ์แต่งงาน ขึ้นบ้านใหม่ จดทะเบียนกิจการ คงกำลังหาวันมงคลในปี 2565 ทางซินแสกล่าวว่า ตามหลักโหราศาสตร์จีน งานมงคลไม่ควรจัดในช่วงใกล้กับศาสตร์เชงเม้งและศาสตร์จีน แต่ถ้าหากใครไม่อยากเปลี่ยนแพลนวิวาไปเรื่อยๆ ควรจัดงานต่างๆ หลังกลางปีเป็นต้นไป หรือในช่วงสถานการณ์กลับสู่ปกติแล้ว ปีขานธาตุทอง 2565 ชงกับใครบ้าง สินแสแนะนำว่า ปีหน้าเป็นปีขานธาตุทองของทองแผ่น ผู้ที่เกิดปีวอก ปีกุล ปีขาน ปีมะเสง ควรจะไปไหว้ไท่สุยเอียะ หรือเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา เพื่อขอให้รอดพ้นปลอดภัยจากภัยต่างๆ โดยเฉพาะ 6 ปีจีน ตามนี้ ขานธาตุดิน บนกำแพง อายุ 25 85 กุลธาตุดินบนบ้าน อายุ 16 76 วันวอกธาตุไฟใต้ภูเขา อายุ 7 67 ชงตรง วันกุลธาตุทองปิ่นปักผม อายุ 52 วันวอกธาตุไม้ ต้นทับทิม อายุ 43 ชงตรง และวันมะเสงในป่า อายุ 34 94 คนที่เกิดในปีที่กล่าวมาเบื้องต้น ควรหลีกเลี่ยงในการเข้าร่วมพิธีฝังศพ ปี 2564 ผ่านมาครึ่งปีแล้ว ผู้คนยังต้องอยู่ร่วมกับโรคระบาด ควรต้องวางแผนการดำเนินชีวิต ป้องกันปัญหาสุขภาพและการเงินอย่างระมัดระวัง การระบาดนี้จะหยุดเมื่อไหร่ก็ยังไม่มีใครทราบ โรคระบาดหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สุขภาพทางใจป้องกันได้ ในสภาวะแบบนี้ควรดูแลจิตใจตัวเองกันให้ดีที่สุดนะคะ และในส่วนของโหรบุศรินทร์อ่านดวงเมือง ชี้เข้าปี 65 โควิดจะดีขึ้น แต่ระหว่างนี้เสี่ยงปฏิวัติ เศรษฐกิจหายนะ นายบุศรินทร์ ปัทมคม หรือโหรบุศรินทร์ โหราศาสตร์ชื่อดัง ให้สัมภาษณ์ผ่านเพจ The Politics ข่าวบ้าน การเมือง ในเครือมติชน ในมุมมองโหราศาสตร์ เกิดอะไรขึ้นกับดวงเมือง หลังคนไทยลำบากเจอสถานการณ์โควิดมา 3 รอบ พร้อมกับปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้า โดยระบุว่า แม้โหราศาสตร์จะเป็นวิชาสถิติที่จะต้องมีการบันทึกไว้ แต่โรคระบาดทางโหราศาสตร์ไม่ได้บันทึกไว้ แต่ตนคิดว่ามันเป็นวิธีการทำร้ายมนุษย์โลกเหมือนกับสงคราม คือเราเว้นว่างจากสงครามมานาน ฉะนั้นตอนนี้มันเกิดสงครามเพื่อลดจำนวนพลโลกตั้งแต่สหรัฐอเมริกา แคนาดา คิวบา อังกฤษ ฝรั่งเศส หรือแม้กระทั่งอินเดีย ตายกันทั่วโลก มันก็แฟร์ เพราะเป็นเรื่องสงครามโลก สงครามโลกรบกัน หลายประเทศแบ่งเป็นสองฝ่าย แต่โควิด แบ่งเป็นโควิด กับฝ่ายประชาชนโลก ค่อยๆตายไปทีละคนสองคน รวมๆแล้วเป็นแสน หลายๆประเทศก็เป็นล้านวิกฤตเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บมาแทนสงคราม ส่วนจะสงบลงเมื่อไหร่นั้น สงครามยังมีวันเลิก โควิดก็ต้องมีวันเลิกเหมือนกัน อาจารย์บุษรินทร์กล่าวว่า หลักใหญ่ก็คือว่า โควิดทำให้ประชาชนหากินลำบากและยากจนลง บางอย่างต้องปิดกิจการ เจ้าของกิจการฆ่าตัวตาย รับตามข่าวก็จะเห็นได้ว่าโดนโรคทำร้ายแล้วความรู้สึกอดอยากก็มาทำลายดวง จะต้องตายแบบนั้น ขณะนี้ราหูมันผ่านเรือนกระดุมพระพา การเอาเงินออกของรัฐบาลขาดเงิน หรือความยากจนก็จะหมดไป ซึ่งนับจากนี้ไปอีกประมาณปีเศษ จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2565 ดาวราหูจะย้าย ปัญหาทางการเงินจะน้อยลง รัฐบาลจะแก้เรื่องเศรษฐกิจตกทั้งนี้ปัญหาเศรษฐกิจรอบนี้เริ่มมาประมาณหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ 10 กันยายน 2563 ที่ดาวราหูจรเข้าเรือนกระดุมพระ ราหูเป็นวิบากกรรมของดวงเมือง เป็นราหูที่ทางการให้เกิดโลก จะมองว่าราหูเป็นดาวมัวเมา ดาวลุ่มหลง ดาวนักเลง ก็เลยจัดเอาไว้เป็นเรือนวินาศ ทำให้ดาวราหูมารังแกดวงเมือง ในปี 2489 เป็นปีที่ประเทศไทยรู้สึกระดมทุกข์ที่สุด ข้าวยากหมากแพง ข้าวไม่มีจะขาย ประชาชนจะซื้อข้าวกินด้วยการปันส่วน ต้องมีบัตรหรือโควต้าซื้อ เพราะว่ามีน้อย ต่างชาติมาแย่งซื้อ ซึ่งตอนนี้เมืองไทยเราก็ทำท่าแบบเดียวกัน สภาพเมืองไทยก็จะเป็นแบบนั้น ฉะนั้นเตรียมตัวได้เลยว่าข้าวยากหมากแพง และคนจะจนลง คือดวงเมืองจะตกทุกครั้งที่ดาวพฤหัสหรือดาวเสาร์เสีย ในอนาคตอันใกล้นี้ เราจะเจอสภาพดวงเมืองตก เมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้า ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2565 ถึง 17 เมษายน 2566 จะหนักกว่าเรื่องราหูอีก ตอนนั้นจอมพลป.เจอสภาพดวงเมืองเดียวกัน ตกมากๆ แนวโน้มในระยะอันใกล้นี้ถึง 70% น่าจะมีการปฏิวัติ หรือเปลี่ยนแปลงรัฐบาล หลังจากวันที่ 30 เมษายน 2565 ซึ่งเมื่อก่อนเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ทำให้เกิดรัฐประหารในปี 2490 เพราะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ตก ประชาชนอดอยาก อาจารย์บุศรินทร์กล่าว เมื่อถามถึงดวงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อาจารย์บุศรินทร์ตอบว่า ที่จริงไม่อยากจะวิจารณ์ดวงของท่านนายก เพราะจะทำให้ท่านเชื่อ หรือเสียวไปตามคำพูด ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดี คนที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จะมาลุมเกลียดหรือหาเรื่อง แต่จะพูดให้เอาไปคิดจากดาวพระเคราะห์หลัก คุณประยุทธ์ ลัคนาราศีมีน ตอนนี้มีดาวพฤหัสเป็นดาวพระเคราะห์หลัก ในปีนี้ตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม 2564 ถึงวันที่ 8 เมษายน 2565 ดาวพฤหัสตกที่เสีย ใครก็ตามที่ดวงดาวแบบพลเอกประยุทธ์ ถือว่าทำงานยาก เพราะอยู่ในเรือนวินาศ ที่น่ากลัวของพลเอกประยุทธ์อีกเรื่องหนึ่ง คือดาวเสาร์กับดาวราหูอยู่ในเดือนมรณะเต็มร้อยเลย ตนคิดว่าช่วงนั้นถึงใครไม่ปฏิวัติ พลเอกประยุทธ์ก็ควรที่จะไปนุ่งขาวห่มขาวอยู่ในวัดดีกว่า เพราะเป็นเรื่องค่อนข้างอันตราย โหรบุศรินทร์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ไทยรัฐทีวี เว็บไซต์มติชนออนไลน์ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ กับการรับชมคลิปกับช่อง TRNTV คนอ่านข่าว ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะคะ ขอบคุณค่ะ